สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องอยู่ในช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official นะคะ มื้อนี้มื้อวานนี้ ไปซื้อ น้ำยาล้างห้องน้ำอยู่ในโลตัสเนาะมื้อวานนี้ไปกับน้องจินแล้วก็ลูกต้น แล้วก็เพื่อที่ว่าสิมาล้างห้องน้ำแต่ว่าหันสายมามันสิล้างบ่ได้เพราะว่า ก็สิมีลูกเต้าเข้ามาเข้าเนาะก็สิ บ่สะดวกในการล้างห้องน้ำปานใดมื้อนี้แม่ติ๋มก็ตื่นประมาณโมงกว่าๆเนาะ สิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปทำความสะอาดกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะแต่ว่ามื้อนี้ <laughs> สิใส่แมสอยู่พี่น้องมื้อนี้ใส่แมสเพิ่นว่าใส่แมสได้เด้อว่าซั่น แม่ติ๋มก็เลยสิใส่แมสนะคะ พาไปล้างห้องน้ำกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ เรามาล้างห้องน้ำกันเลยนะคะ จ้า ไปก่อน สายน้ำก็สิล้างบ่ได้นะพี่น้อง อาจจะบ่ได้บอกนำพี่น้องเด้อเพราะว่าค่าขัดห้องน้ำค่าล้างห้องน้ำนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ ห้องน้ำมันเป็นปัจจัยหลักที่สำคัญที่ต้องสะอาดที่สุดพี่น้อง ขอบคุณทุกการกดติดตามแล้วก็เบิ่งคลิปแม่ติ๋มทุกๆคลิปนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่บ่ข้ามโฆษณาแล้วก็ ให้ความเมตตาสงสารแม่ติ๋มทุกคลิป
น้ำเกี้ยวไม่อบพัน
เดี๋ยว เขาเล่น
เฮ็ดหยังนี่แม่บ้าน
ล้างห้องน้ำค่ะ
โอ
พี่ทั้งพี่ทั้งพี่
้ แม่บ้าน
ตั้งกล้องหน้า ตั้งกล้องหน้าตั้งกล้องหน้า
แม่บ้าน
โอ้ย
ล้างห้องน้ำครับพี่น้องครับ
ล้างห้องน้ำ
คือเป็นผู้จัดการห้องน้ำ
ผู้จัดการห้องน้ำจ้ะ
เขาตั้งให้ผู้เป็นผู้จัดการห้องน้ำแล้ว
เป็นได้ทุกอย่างเป็นได้ทุกอย่าง
เป็นได้ทุกอย่าง
โอ้ยช่วยกันมาเข้าไปใส่บาตร
แสงตะเกียง
หาก้อยกันมาค่ะพี่น้องบ่เห็นจ้ะ
เจ้าทอดว่าพาใจ
เพราะห้องน้ำมันเป็นปัจจัยแล้วที่แบบว่าเขาไปเข้าปั๊มเขายังแบบ
มากวดอัน
โอ้ยห้องน้ำบ่สะอาดเหมือนว่าสินะประมาณนี้
ล้างเบิดแล้วไป
คันห้องน้ำบ่สะอาดเฮาก็บ่อยากเข้าเนาะ
แม่น
ถูกว่าอาเชิญค่ะเสร็จแล้วถึงห้องแล้ว
เพราะว่าเราบ่อยากเข้านะ <laughs> ส่วนมากหูน้ำมันจะสะอาด
หาฝ้อยกันของข้าวบ่เห็น
เพราะว่า มาของมาสาผมใส่บ่ได้
แม่น
สาผมก็ถูมันก็โลนมันบ่ล่ะ ลองถูมันโลนแล้วปุ๊บ นี่ ตัวนี้
แต่ว่าหาฝ้อยกันของข้าวบ่เห็น แล้วกวาดหมอง
มันบ่
มันตันผู้ลางคนก็กินยาสูบได้พี่น้อง
อืม
บ่อัน บ่รักษาความสะอาดช่วยกันนะผู้ลางคนก็มักง่าย
เออ
กินยาสูบมันก็ตัน ห้องน้ำแล้ว อันนี้เป็นห้องที่สองนะคะ
เออของที่สองสิ
ห้องนั้นเขาได้เลย
โอเค
แต่ว่าท่านแดงเป็นไดดอก
อืม
เพิ่นว่าล้างห้องน้ำตายไปสิได้เป็นนางฟ้าว่าซั่น
โอ้ สร้างว่า
โอ้ ว่าแต่อยากตายง่ายเด้อพี่น้องเด้อ
อืม เพิ่นมาบ่
เพิ่นว่า
ผู้ใดว่าเพิ่น
จักก็ยังว่าเพิ่นว่า โอ้ย แกงก็ได้ แกงค้าของน้ำก็บ่เป็นใจให้พี่น้อง โอ้ ขาดแล้วหักแล้ว แปรงล้างห้องน้ำก็ขาดแล้วพี่น้อง ล้างอยู่ทีละหน่อยก็เอา แปรงล้างห้องน้ำก็บ่เป็นใจหักแล้วเหลืออันเดียวพอรอด ที่จังได๋สิได้ล้างอีก ฟอยก้านมะพร้าวก็บ่เห็น ขอบคุณทุกๆคลิปขอบคุณทุกกำลังใจก็แล้วกันนะพี่น้องเด้อ ที่บ่ข้ามโฆษณานะคะยังให้กำลังใจกันที่เก่าเหมือนเดิม นี่แม่ติ๋มสิย่างไปหาฟอยก้านมะพร้าว ไม่ใช่ บรรยากาศในตอนเช้าก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะพี่น้องได้ยินเสียงนกเสียงโอ้เห็นแล้ว <coughs> โอ้เจอแล้วเจอแล้วฟอยก้านมะพร้าว หายากหาแค้น ก็สิเป็นประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็สิประมาณราวๆ2 โมงแล้วบ่พี่น้องแม่นบ่ เดี๋ยวแม่ติ๋มจะมาเก็บงานมาว่าให้สะอาดปานใด ที่สองห้องแปรง ล้างห้องน้ำก็หักพี่น้อง บ่เป็นใจแล้ว แปรงล้างห้องน้ำหัก ขอบคุณทุกทุกทุกคลิปขอบคุณทุกกำลังใจก็แล้วกันอะ คลิปนี้ก็ บ่ทันได้สะอาดปานใดเพราะว่าแม่ติ๋มก็สิได้เก็บดีๆอยู่เพราะว่า แปรงล้างห้องน้ำหาพี่น้องมีอันเดียว เห็นอันเดียวเดี๋ยวสิได้ไปนำหาอยู่ว่าอยู่ไสแหน่ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊าย